สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนักสะสมคนชอบเหรียญแปลก พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนล ก็มีเหรียญแปลก มารีวิวขาย เหรียญทั้งหมดนี้ มีอยู่หกเหรียญ แต่เป็นเหรียญแปลก สามเหรียญ เหรียญแปลก รุ่นแรกก็จะเป็นเหรียญรุ่นเก่าโบราณ เหรียญนี้ ชนิดยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดิน ปีพศสองพันห้าร้อย ปกติแล้ว เหรียญชนิดยี่สิบห้าสตางค์ ตราแผ่นดิน จะเป็นสีทองเหลือง เหรียญเหรียญนี้ เอามาเปรียบเทียบนะครับ นี่คือเหรียญแปลก เหรียญแรก แปลกแบบไหน ก็สีมันไม่เหมือนกันนะครับ ปกติแล้วเหรียญชนิดยี่สิบห้าสตางค์ ตราแผ่นดิน ปีพศสองพันห้าร้อยนี่จะเป็นสีเหลือง แต่นี่เป็นสีขาว นะครับ เป็นสีขาว ต่อมาเหรียญที่สอง เหรียญที่สองก็แปลกเหมือนกัน เป็นชนิดหนึ่งบาท รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญนี้ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ชนิดหนึ่งบาท เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก เหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก เช่นกัน แต่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ดูพระเศียรสิครับ ไม่เหมือนกัน นะครับ พระเศียรไม่เหมือนกัน สีก็ไม่เหมือนกันนะครับ สีก็ไม่เหมือนกัน นี่ก็คือเหรียญแปลก เหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก สามเหรียญแล้วนะครับ ที่ว่าแปลก ต่อมานะครับ เป็นคู่สุดท้าย เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กเช่นกัน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญนี้ สีไม่เหมือนกัน เหรียญนี้จะเป็นสีออก เหลืองๆ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ สีออกขาวๆ นะครับ ก็ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ของเหรียญ คู่แรกของเหรียญคู่ที่สอง และเหรียญคู่ที่สาม คู่แรก สีขาวยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดิน ปีพศสองพันห้าร้อย นี่คือเหรียญแปลก แปลกที่สี แปลกที่สี ยังไม่พอ ยังแปลก ที่ แม่เหล็กดูดติดอีก นะครับจริงหรือไม่ คอยรับชม เหรียญคู่นี้ก็เหมือนกันนะครับ แปลกที่สีแปลกที่พระเศียร แปลกที่สีแปลกที่พระบรมรูป แล้วก็อีกอย่าง แม่เหล็กดูดติดเช่นกันคู่นี้ ต่อมานะครับคู่สุดท้าย แปลกที่สี แต่ก็แปลกที่ แม่เหล็กดูดติด เช่นกัน จะมารีวิวขายนะครับ เหรียญ ทั้งหมดนี้ จะขายใน ลักษณะ ลักษณะเดียว คือ แม่เหล็กดูดติด ใครสนใจ เหรียญแม่เหล็กดูดติด ก็อย่าลืม ทักเข้ามาพูดคุย ราคา พูดคุยกันได้ ก็ไปชมนะครับเหรียญแปลกแม่เหล็กดูดติด นี่ครับ รัฐบาลไทย ตราแผ่นดิน ชนิดยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยแม่เหล็กดูดติด นะครับ นี่คือเหรียญคู่แรก แม่เหล็กดูดติดนะครับ เหรียญปกติธรรมดาสีทองเหลืองแม่เหล็กดูดไม่ติด คู่ที่สองนะครับ ปกติธรรมดาแม่เหล็กก็ดูดไม่ติด นะครับ ต่อมา ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สีขาว แม่เหล็กดูดติด คู่ที่สองครับ ต่อไปจะเป็นคู่ที่สาม เหรียญนี้แม่เหล็กดูดไม่ติด แต่เหรียญนี้แม่เหล็กดูดติด ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เลขหกม้วนเล็ก แม่เหล็กดูดติด เป็นเหรียญสี เป็นเหรียญสีขาว สีขาวคล้ายๆกับ สีของเหรียญ สองบาทปีห้าศูนย์ นะครับ คล้ายกันนะครับ สี สีคล้ายกัน นี่ก็คือเหรียญ แม่เหล็กดูดติด ที่นำมารีวิว ขายให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชม สนใจนะครับก็ทักเข้ามา เรายินดีแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ โบราณ ยี่สิบห้า สตางค์ตราแผ่นดินแม่เหล็กดูดติด ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ รุ่นเก่าพระเศียรเล็กแม่เหล็กดูดติด ก็ยินดีแบ่งปันให้ เอฟ ซี คนชอบเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สีขาวแม่เหล็กดูดติด ช่องสมาคมชาแนล นำมารีวิวขาย ให้ ทุกคนสนใจ ติดต่อเข้ามา ราคาพูดคุยกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ